สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ Nonggames channel น้องเกมจะมาตัดผมนะครับ โดยช่าง
เอ๊ะ
พ่อตัดเอง <laughs> พ่อช่าง barber ใช่ไหม อ้าวยอดนี้เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมมันเหี่ยวลงแบบนี้ล่ะลูก
มันน่าจะโดนหนอนกัด
มันไม่ใช่มันโดนอะไร
มันน่าจะโดนฝนตก
เหี่ยวเลยมันโดนอะไรเนี่ย
แล้วก็ มันน่าจะโดนฝนตกเห็นรอยขาดน่าจะเป็นหนอนกินแล้วก็ฝนตก
เหรอหนอนมันกินได้ด้วยเหรอ
ใช่ มันชอบกินใบไม้
วันนี้นะคุณพ่อช่างจำเป็น จะมาตัดผมเนาะวันนี้ Nonggames channel นะครับ จะมาตัดผมวันนี้เดี๋ยวคุณพ่อดูคุณพ่อคุณพ่อจะตัดให้เนาะ วันนี้ก็เจอช่างจำเป็นเนาะ โอเคนะตั้งใจนะเอาจริงๆนะ ไม่กลัวผมแบ่งนะ ตัดได้ใช่ไหม ตัดเลยเนาะ สู้ไหม
ไม่เล็ดขาดทำไมด้วย
อย่างนี้ใช่ไหมโอเคไหม โอเคมา เอาละครับ ทดลองเลยนะ เดี๋ยววาดทรงก่อน อย่างนี้เลยเนาะ เดี๋ยววาดทรงก่อน เดี๋ยวรถออกไป โอ้ทรงนี้หล่อวาดก่อน เจอช่างจำเป็น
เฮ็ดเป็นแบบเหมือนรูปร่างคนเลย
ทำให้เหมือน ทำให้มันมีรูปร่างใช่ไหม
แมนให้แบบเหมือนรูปร่างคน
อยากได้ทรงนั้นใช่ไหม
แมน
โอ้โหศิลปกรบอกอยากได้ทรงนั้น ทรงนั้นมันสุดยอดเลยเหรอ
แมน
เอา นี่ขึ้นนั่นแหละ
แล้วแต่เฮ็ดก้อนเมฆนำ
โอ้เอาก้อนเมฆด้วย โอเค
ก้อนเมฆเนี่ยยากอยู่เลยเพราะว่ามันจะต้องวาดแบบใหญ่ๆ
เหรอ วาดไปก่อนเนาะ วาดข้างบนก่อนเนาะสวยๆเนาะ โอ้ โอเค ว่าข้างบนก่อนเดี๋ยวค่อยไปข้างล่างเนาะ
อย่ามาตรงกลางใกล้ๆตาเลย
ครับ
ตาเนี้ยเป็นแบบแนวมอง บาดเสียวว่ะ
ไม่เสียวที่ไหนมันไม่โดนหรอกมันแค่
กลัว
เอาจะไปยกคอออกสิเออนั่นแหละ ว้า
กลัวว่าใบมีดนั่นน่ะมันเสียโดนเนื้อ
บ้ามันมีที่รองมันมีที่รองมันมีที่รอง
อ๋อมันมีที่บังร่องอยู่บ่
ใช่ โอ้โหข้างนี้หล่อโคตรจับเลยเดี๋ยว อย่าเพิ่ง
คนนี้คือว่าขายร้านตัดผมอ่ะ คนนี้คือว่าขายเป็นแบบร้านตัดผมอ่ะ
ไม่ง่ายนะลูก
เพราะว่าหยัง
พอแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
คันเฮาตัดผมเฮาสิจะไล่คลิปแบบเยอะๆบ่แม่นบ่พ่อแน่
ครับแล้ว
คันเฮาขายร้านตัดผม
ครับ
เฮาแต่สิจะไล่คลิปหนังตัดผมแบบ เยอะๆเป็นแสนหมื่นพันเลย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เนาะ นี่ไง ก้มลงก้มลง มันไม่โดนเนื้อหรอกลูก
บ่โดนหยังนี่มันโดนเต็มๆเลย
มันแค่นั้นเฉยๆ แล้วก่อน นี่เห็นไหมอ่ะ มันแค่ดึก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 ใช่ไหมมันจักจี้ใช่ไหม
บ่ได้จักกะจี้มันจักกะจี้ทั้งเก็บ
พ่อ <laughs> มัน อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอ่ะหันไปก่อนเออนั่นแหละโอ้ยทำได้ ศิลปกรทำได้ดีมากเลยอ่ะ อืม โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ อ๋อนี่แหละมันโดนหัวแบบนี้เหรอ
แม่น
ใช่ไหมโอ้ขอโทษขอโทษ อืม
เสร็จยังเนี่ยลูกต้องรีบ ไปหาแม่รัดเลย
ใจเย็น
11 10 9
ๆศิลกรอยากเป็นคนหูแหว่งใช่ไหม
8 7 6 5 4พอนี้คันมดเวลานี้คือพอนี้รุดตัดเด้อ
ครับ
11 10 9 8 7 6 5 4 3 2ลมออกจากบาดแผล
เดี๋ยวหัวมันจะเบี้ยว ขอดูก่อน
โอ้ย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 
พ่อดูก่อนพ่อดูก่อน ว่าได้หรือเปล่า เดี๋ยวเอาข้างบนข้างบนต้องเล็มออกนิดนึงนะ
อ่ะ
สึก
พอแล้วพอแล้วเก็บหัว
<laughs> เดี๋ยวนะ เอาก้มลงแม่บอกว่าให้เอาตรงนี้ออกขึ้นไปก้มลง โอ้นี่เหรอมันโดนหูลูกตรงนี้เหรอ โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้ขอโทษ มันโดนหูลูกโอ
โอ้ย้โอ้ย
โอเคโอเค
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
เอาตอนนี้เดี๋ยวมันจะไม่เหมือนมันจะไม่สวยเหมือนเพื่อน
เอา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  เอา เอา
โอ้มันโดนนี่เหรอ
แมน
ขอโทษขอโทษ เนี่ยมีอันนี้ด้วย
เออเส้นทางไว้แค่หนึ่งอันแต่บ่เก็บอหย่าง
อ๋อเหรอ
เวลาพอนี้เฮ็ดใส่เหงื่อมันแต่บ่เก็บเลย
อืม
พอนี้ล่องห่างออกไปแค่ หนึ่ง ดึงเว้นออกจากหัวแค่หนึ่งครั้ง
โอ้
มันแทงสิตาบ่เก็บคันพ่อนี้ เฮ็ดแบบ บ่เว้นระยะห่างเป็นแบบศูนย์เนี่ย ลูกสิตาเก็บอยู่ตลอด
อ๋อเหรอ
ลูกสิตาเก็บลำโตคออยู่ตลอด
อ๋อครับครับครับ
คันพ่อนี้เว้นหนึ่ง
เอ้า
เสียก่อนแต่บ่เก็บเวลาพ่อนี้ตัด
อืม
แบบนี้ละมันแทงสิจะสำบายแต่ว่าอันบ่เขียนนะพ่อนี้เฮ็ดบ่สำบายเด้ เป็นระยะ
โอเคป่ะ
โอเค
โอ้
ใครจะทาแป้ง
ไหนดูกัน
เอ้า แป้งพ่อนี่ลืมบ่
ข้างบนต้องเอาออกอีกไหม ไม่ตรงนี้มันต้องตัดออกหน่อยนึงเนาะ
อ๋อ เว้นทีละ1 2เลิกปะเนี่ย
เดี๋ยว ครับ ข้างบนนี้มันต้องออกหน่อยนึง
ตัดให้ผมก็ได้ แบบนี้ แต่ดีอยู่เลยคันเฮ็ดแบบเนี้ย ดีอยู่เด้คันเฮ็ดแบบเนี้ยแต่ดีอยู่
เฉยเฉยเฉย
ว่าแหละให้ลูกเฉยๆคือหยังพอนี่เนี่ยสิจะตัดต่อมันบ่
อย่าดิ้นดิลูกอย่าดิ้น เดี๋ยวหัวแหว่งเดี๋ยวหัวแหว่ง
แต่ลูกเนี่ยสิจะใส่รองเท้าดิ เจ็บเจ็บเจ็บ รอยแผลเนี่ยที่แบบปิดแล้วมันแต่ยังเจ็บอยู่อีกวะเนี่ย เล็บแต่ยาวยาว เล็บตีนแต่ยาวยาว
นะ
แต่ว่าเมื่ออันอื่นเนี่ยมันคือ บ่ยาวอ่ะ มือข้างนี้มันบ่ยาวมือข้างนี้มันคือยาว บ่เข้าใจเหมือนกัน
โอเค เอาเดินหน้าขึ้นนี่
พอแน่
ครับ
3 บวก 3 บวก 3เป็นเลขหยัง
โอเค รอแล้ว
พอแน่
3 บวก 3 บวก 3เป็นเลข6เลข9ครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จหรือยังเอาถ่ายรูปหล่อๆให้กัน
<laughs>
เอาหันข้างมาทางนี้หันข้างทางนี้ด้วยหันข้างมานี้ หันข้างมานี้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ หันมาอีกหน่อยนึง ไม่ใช่ไม่ใช่หันหลังโอเค โอ้โห หันข้างโน้นมาลูก อีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องเจมส์
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งด้วย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยัง
สวัสดีครับ
ทำสวยๆ เอามือออกมาสวยๆดิลูก
สวัสดีครับ
โอเค bye bye ด้วย